ชุบได้ครับ คมมากน้อง
ไปอ้อมซับ
ชุบได้ครับ ชุบได้ครับ
First blood.
ให้พี่แบ่งไหมคะ
Double kill. First blood. Double
ให้พี่แบ่งไหมคะ ให้พี่แบ่งไหมคะ คมมากน้อง
อ่าฮะต้องสู้ถึงจะชนะ
คมมากน้อง
โดนแล้วจะหนาว เข้าวงเร็ว
ให้พี่แบ่งไหมคะ
ไปอ้อมซับ
First blood.
ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
ชุบได้ครับ
Double kill.
ขอบคุณนะ
คมมากน้อง ให้พี่แบ่งไหมคะ ให้พี่แบ่งไหมคะ ชุบได้ครับ ให้พี่แบ่งไหมคะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
ชุบได้ครับ
โดนแล้วจะหนาว ขอของหน่อย
ให้พี่แบ่งไหมคะ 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 ให้พี่แบ่งไหมคะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ให้พี่แบ่งไหมคะ ให้พี่แบ่งไหมคะ ให้พี่แบ่งไหมคะ
First blood.
ช่วยด้วย ความแรงของลมยังสู้ความยิงคมของผมไม่ได้
Double kill.
มีสามัคคีกัน ทีมกาก